กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับคำว่าแรงงานจังหวัดใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้ก็เป็น
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
กระทรวงแรงงานซึ่งมีหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงแรงงานอยู่ทั้งหมดห้าหน่วยงาน
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย
นะคะ หน่วยงานที่มาจาก
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิตรวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี